ง่ายกว่านี้มีอีกมั้ย? ธิอาโก้ กำปั้นบราซิลควงภรรยาจ่อได้สัญชาติเขมร หลังจากตกเป็นประเด็นดราม่ามาหลายสัปดาห์สำหรับธิอาโก เทเซรา นักมวยไทยชาวบราซิลที่ประกาศจุดยืนว่าอยู่ฝั่ง กุนแขม แม้เจ้าตัวจะใช้ มวยไทยทำมาหากินมาตลอดนับ10 ปีก่อนถูกองค์กรมวยไทยโลกหรือ WMO ถอดออกจากตำแหน่งแชมป์โลกเนื่องจากมีพฤติกรรมที่ทำให้มวยไทยเสื่อมเสียและไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬายุยงให้เกิดความเกลียดชัง เอ็งกับข้าพอกันที มวยไทยโลก ริบแชมป์ธิอาโก้ เหตุประพฤติตัวเสื่อมเสีย หลังจากนั้นได้มีกระแสข่าวว่าธิอาโก้จะได้รับเงินประมาณเกือบ 700,000 บาทจากรัฐบาลกัมพูชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการเรื่องมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับนักชกรายนี้ด้วย ล่าสุดมีการยืนยันจาก Fresh News สื่อดังสัญชาติจีน กัมพูชาว่าพระบาทสมเด็จพระเดชโนมศรีมุนีพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สัญชาติกัมพูชาแก่ธิอาโกเทเซราและภรรยาที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายโปแลนด์เรียบร้อยแล้วพร้อมคำหวานจากเจ้าตัวที่ออกมายืนยันว่าจะขออยู่ที่กัมพูชาไปตลอดชีวิต ขณะเดียวกันใน Facebook ของสเรจันตรรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชายังมีการเผยภาพธิอาโก้เดินสายขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนเป็นว่าเล่นทั้งรับมอบถ้วยรางวัลและรับเงินสนับสนุนอีกเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ดียังไม่มีรายงานว่าค่ายมวยที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ธิอาโก้เป็นหุ้นส่วนและทำการฝึกซ้อมมาตลอดจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับการย้ายถิ่นฐานของเจ้าตัวในครั้งนี้